มันไม่มีที่ขึ้นค่ะลูกมันต้องยกเลย
มีสีนู่นน่ะ
ไหน
นู่นน่ะ
ตรงนู้นเลยเหรอคะ อ่าไปเลยค่ะ ต้องระวังรถด้วยนะคะ อ่า อ่า โอ้โหยน้องพีทเห็นทางขึ้น โอ้โห เก่งมาก โอเค ใช่ ชั้นบนค่ะ กด กดเลยค่ะ เก่งมาก อย่าพึ่งนะคะ อ่า ให้ป้านายเข้าไปก่อนค่ะลูก อ่าป้านายกดก่อนเลยค่ะ กดก่อนเลยค่ะ
มันเสียงดังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนั่งดู
เอ๊ะ
เล่นน้ำ
เอ๊ะเอา
วันนี้พี่มาไหนนะคะ อย่ากระโดด ห้ามกระโดดค่ะ
Doors opening.
อ่ามา opening yes opening อ้าวเร็วรีบออกเร็ว
โอ้เอาไป ว้าว
opening แล้ว
เฮ้ย
Going down.
ไปไม่ได้
ไปได้ไหมครับ
มีทางลงตรงนู้นนะคะลูก
ทางนู้นทางนู้นครับทางนู้น
ทางนู้นค่ะลูก
คือที่ระดับโตไปขึ้นบันไดลงไปแล้วอ่ะ ไม่ใช่คันนี้นะพังไปหมดแล้ว คันนี้คัน
อ่าสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ น้องพีทก็มาเที่ยวสวนสยามนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมาม่าจะมาอัปเดตสวนน้ำที่สวนสยามนะคะ สองพันยี่สิบหก นะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไป ซื้อบัตรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วจะพาเพื่อนๆเข้าไปด้วยกันนะคะ
ไปทางไหน
วันนี้นะคะเป็นเดือนเกิดป๊าป๊านะคะป๊าป๊าก็จะเข้าฟรีนะคะ
ไปดูก่อน
ตอนนี้นะคะป๊าป๊าก็ซื้อ ticket ให้หม่ามานะคะ ค่ะเป็น ticket ของหม่ามานะคะ ส่วนน้องพีทเข้าฟรีนะคะ ส่วนป๊าป๊าก็ไหนป๊าป๊า ขอสายรัดข้อมือหน่อยค่ะ อันนี้นะคะเป็นอ่า โปรเดือนเกิดนะคะ เข้าฟรีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ส่วนมาของหม่ามานะคะ น้องพีทเข้าฟรีค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดส่วนสูงกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเกินหนึ่งร้อยเซนเราก็จะเสียเงินอ่ะ
ว้าว
ว้าวเข้าฟรีจริงๆด้วยไม่เกินนะคะโอเคตอนนี้น้องพีชจะเข้าไปแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาถ่ายรูป
เข้าได้ไหมเข้าได้ไหมคะน้องพีชเดินไปทางนู้นค่ะลูก เดินไปทางป๊าป๊า อ่าเข้าทางพิเศษค่ะลูกเข้าทางพิเศษ <laughs> เก่งมาก เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ ก่อนที่ เอ่อเราจะไปเล่นน้ำนะคะ น้องพีทก็จะต้องขึ้นม้าหมุนอย่างน้อยหนึ่งถึงสองรอบนะคะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเราไปเลยค่ะ นี่นี่นะคะ ไวมากกันนะคะ น้องพีทกระโดดขี่ม้าเองเลยนะคะว้า
ปลอดภัยไม่ควรปล่อยให้เด็กเล็กใช้บริการตามลำพัง
พีทพีทครับหันมาทางนี้หน่อยครับ
เด็กเล็กที่อายุ
เป็นไงบ้างสนุกไหม เอาต้องจับด้วยค่ะต้องจับ ต้องจับด้วย น้องพีทเปลี่ยนมานะคะ ไปขึ้นมายักษ์ มันสูงไปใช่ไหม มายักษ์ <laughs>
กรุณาตรวจเช็คทรัพย์สินของท่านก่อนลุกออกจากที่นั่งให้เรียบร้อย
โอเคจบแล้วครับ
สยามพาร์คซิตี้ขอขอบคุณทุกท่านผู้ปกครองควรดูแลอย่างใกล้ชิด
โอ
ขอค้วามร่วมมือให้นำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นมารับประทานบนเครื่องเล่น
ยพี่ดูแลป้านายนะคะวันนี้ป้านายมามาเที่ยวด้วยนะคะ
ไม่เปลี่ยนที่นั่งและที่เข้ากับ
น้องพีทไม่รอแล้วนะคะ จะไปเล่นน้ำอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราแวะมาซื้อ ticket นะคะ ที่เราจะนั่งรถไฟไปนะคะ แต่ว่ามามาจะนั่งไปนะคะ น้องพีทจะเดิน นี่นะคะ เราแวะซื้อป๊อปคอร์นนะคะ ที่นี่บริการตัวเองนะคะ <laughs>
เปล่าปกติเขาตักให้แหละ
อ้าวเหรอ วันนี้พี่อนุญาตให้เราตักเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปเพิ่มพลังกันนะคะ โอเค นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยไหม มาม้าขี้เกียจเดินไปสวนน้ำนะคะ เราก็ซื้อ ticket นะคะ ยี่สิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟคันนี้นะคะ ไปสวนน้ำค่ะ ไปกันทุกคน
เขาบอกว่า ไอ้บัตรเนี้ยให้ถ่ายรูปไว้
คันนี้นะคะ รอนานเกินไปนะคะ เราก็เลยได้เปลี่ยนรถนะคะ ไปนั่งรถรางแทนนะคะ จากรถไฟนะคะ เปลี่ยนเป็นรถรางนะคะ bye bye นะคะ เพราะว่าต้องรอนานมากนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาในสวนน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหามุมนั่งส่วนตัวของพวกเรานะคะ ตอนนี้นะคะน้องพีก็มาถึงสระเด็กที่ประจำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ไม่รอช้า ลงเลยใช่ไหมคะ เฮ้ยระวังลื่นนะครับ อ่าระวังลื่นนะลงไปลงไปลงไป อ่ะลงไปเลย ฮะ ฮะอุ้มเหรอ ลงยังไงอ่ะทำไม ไม่ใช่ค่อยๆลงอ่ะโอเค เล่นได้เลย สนุกไหมดีใจไหมได้มาแล้ว นี่นะคะตรงนี้ที่เราเคยมามีล็อกเกอร์เปลี่ยนชุดนี่คือ เขาเอาออกไปแล้วนะคะ เขาจะมี Water World รูปแบบใหม่นะคะเขากำลังจะสร้างนะคะคือตรงนี้ก็คือทุบออกไปหมดเลยนะคะถ้าใครยังจำได้นะคะ มันจะตอยู่ตรงข้ามนี่นะคะสวนสไลเดอร์อันนี้ คือในจุดตรงนี้ก็คือที่เราซื้ออาหารกันนะคะคือเอาออกหมดเลยอะ ทุบออกหมดเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดตรงนี้สร้างเสร็จนะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตใหม่นะ เอ่อ หายไปไหนเอ่ย ขายอาหารอยู่ตรงไหน นี่คือทุบไปหมดเลยนะคะในส่วนของที่ขายอาหารนะคะ น่าจะย้ายไปอยู่ อ่ะมีตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อ คือจากจุด เมื่อกี้นะคะที่ขายอาหารก็คือทุบทิ้งนะคะจะสร้างสวนสนุกใหม่นะคะแล้วก็จะย้ายมาด้านข้างตรงนี้นะคะทุกคนมันก็จะเป็นช็อปๆแบบนี้นะ อืม นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกัน อ่าอันนี้จะเป็น Water World ตรงนี้นะคะก็จะย้ายมา ให้ใช้บริการอยู่ด้านข้างนะคะเราสั่งเป็นไข่เจียวนะคะตัวนี้จานละเจ็ดสิบนะ คือซุ้มอาหารนะคะ ย้ายไปนะก็จะอยู่ตามจุดที่มีคนเล่นนะคะ ก็ลองเดินหาดูนะคะ แล้วก็สเบย์อย่างนึงนะคะเราซื้อก็คือ เฟรนช์ฟรายนะคะตัวนี้ห้าสิบบาทนะคะ ว้าวบ๊ายบายสนุกไหมคะไปเดินตรงไหนมาบ้าง อ๋อไปลอดตรงนู้นมาเหรอคะ อ้าวได้ไหมคะ จืดอ่ะได้แล้วได้แล้ว
พักเติมพลังก่อนนะครับหลังจากที่ไปวนน้ำวนมารอบสองรอบเนาะ
จืด จืด
เราก็มาเติมพลังกันก่อน
ปืดอ่ะพอแล้ว
เอาซอส
เอาอีกซอสหนึ่งเหรอคะอ่ะพี่ถือไว้เดี๋ยวมาม่าทำให้ไงพี่ถือจานนี้ไว้ก่อนแล้วมาม่าจะฉีกซอสอันนี้ผสมกันใช่ไหมคะ พี่ทิวมาก
ปกติ
ถึงขนาด
ปกติน้องพีชจะกินเฉพาะ
อ้าว ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปซื้อเพิ่มเดี๋ยวเราไปซื้อเพิ่มอุ้ย
มีมีรู้ป่ะนายจิกไว้
<laughs> อร่อยไหมครับถ้าอร่อยพยักหน้าโอ้อร่อยเนาะ
อร่อยมากอู้ไข่ไข่
อืม นี่นะครับยังไงก็ลองมาเที่ยวกันดูครับสวนสยามครับ เนี่ย
พี่นายจะมีกระบอกน้ำ
มัสคอตเขานะครับมีเสือ
สีเขียว
แล้วก็มีนก แล้วก็มี ปลาฉลามนะครับแล้วก็พี่ม้าแล้วก็นี่ครับ พี่แคท
แคทแมว
yes
yes
พี่พี่แคทนี่มีพี่แคทผู้ชายกับพี่แคทผู้หญิงนะครับนี่นะครับ
น้องพีชอร่อยมาก
Siam Amazing Park นะครับหรือ
มีไหมคะอ่า
Siam City
ขอเทน้ำใส่ให้หน่อย
ดูอาหารกันครับก็มีส้มตำครับ
นี่เหรอ ใช่
แล้วก็มีไข่เจียวนะครับเหลือๆนะครับเพราะเราหม่ำกันไปหมดละ
ไม่ใช่ยางอันนั้นแบ่งให้พีช
นี่นี่นี่ ไหนพีชนะครับ อืมก็ซัดไก่เข้าไปก่อนครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสไลเดอร์ใหม่นะครับในทะเล เทียมที่ใหญ่ที่สุด ใน ในโลกหรือเปล่า World Largest Wave Pool ครับก็คือเป็น ทะเลที่มีคลื่นด้วยนะครับ ที่ใหญ่ที่สุด เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ นี่แหละครับเครื่องเล่นใหม่ครับ นุ่นนะ เราไปดูกันครับ แต่ที่แน่ๆระวังพื้นลื่นนะครับ เนี่ย ระวังนะครับ อืม โอ้ยลื่นยังไม่ทันไรเลยปลาก็ลื่นละ ลื่นป่ะ มันลื่นมากครับ อืม
แล้วหมามาจะขึ้นได้ไหมอ่ะ อ้าวถ้าอย่างเงี้ยเราต้องไม่เอาห่วงนี้ไป
เอาละครับเราขึ้นไปดูกันครับ
หมามาไม่รอดนะหมามาไม่รอดหมามาจะขึ้นสไลเดอร์ เราจะขึ้นสไลเดอร์อันนี้ตรงฝากป๊าป๊าไว้แล้ว เอาสไลเดอร์นี้ได้ไหมสไลเดอร์จิ๋วหนึ่งสองสาม เอ้า เราก็ใจเต็มเลย อ่าตอนนี้นะคะน้องพีชก็กำลังจะลงมากับป้า เอาละเอาตรงไหนโอเคน้องพีชกำลังจะลงมาให้ป๊าป๊ารอรับนะคะ เฮ้ย โดนน้ำ เดี๋ยวน้องพีชกับป๊าป๊าจะไปเล่น ลอดอุโมงค์กันนะคะว้าว นี่นะคะเดี๋ยวน้องพีชจะเปลี่ยนที่ลงมาตรงนี้นะคะมากับป๊าป๊านะคะ ออกมาแล้วออกกันมาแล้วค่ะ ไอ้เหรอ นี่น้องพีชเดินลุยน้ำแบบไม่กลัวน้ำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะงงนะคะน้องพีชเปลี่ยนชุดอีกชุดหนึ่งนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ พักทานข้าวแล้วหนาวมากนะคะ อ้าว <laughs> เครื่องเล่นใหม่ตรงนี้คือสวยมากเลยนะคะเนี่ยมันมีถังน้ำตรงนู้นนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดไปตรงนี้อีกนะคะ อ่ะไปเลยไปเลย อ่าจะลงไปตรงนี้เลยเหรออ้าวไม่ใช่จะฉีดน้ำเหรอโอ้มีปืนด้วยค่ะ
เดี๋ยวฟ้าไปอยู่ข้างล่างนะพี่ยิง
เอ้ยพี่ยิงป๊าป๊าเหรอ พี่จะยิงป๊าป๊าเหรอเฮ้ยพี่ยิงป๊าป๊าอันนี้พี่ยิงป๊าป๊าอยู่นะคะ <laughs> โอ้ยน้องพีชยิงป๊าป๊าอยู่เลยว้ายมีคนยิงเรามีคนยิงเราอยู่ข้างหลัง <laughs>
โอ้ยพี่ยิงเบาพี่ยิงเบาโอ้ย ว้าย พี่โอ้ยไม่ยิงกับเบาโอ้ย เฮ้ยหลบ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  เฮ้ย โอ้ย ว้ายขึ้นมาอีกแล้ว เฮ้ย
น้องพีชจะลงไปแล้วนะคะ One two three go go ค่ะลูก go เดี๋ยวมาม่าจะยิงแล้วนะ ว้าวมาม่าจะยิงทุกคนแล้วบู นี่นะคะสวนน้ำใหม่นะคะที่ทำขึ้นนะคะ ตรงทะเลเทียมนะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเด็กเล่นกันสนุกสนานมากๆเลยค่ะ
ครับน้องยิงแล้วครับน้องยิง เขามีโล่ครับโล่สีแดงป้องกันครับไม่เป็นไรครับอืมดูดิโล่ป้องกันไม่ได้เอายิงครับยิงรัวๆเลยยิงรัวๆเลยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงล่ะเฮ้ยยิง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 มีโล่ครับทำอะไรไม่ได้โอ้โหเป็นไงล่ะ
แว่นตาหมามาเนี่ยใส่
ก็ถือว่าสนุกพอสมควรทีเดียวครับแต่ต้องระวังลื่นนะครับเพราะว่าน้ำกับตะไคร่แล้วก็ อะไรพวกนี้มันอาจทำให้ลื่นได้นะครับนี่ฮะ lifeguard ครับ ความปลอดภัยสูงสุดครับ แล้วก็ยังเป็น ทะเลเทียมที่มีคลื่นที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ Guinness Book รับรองเลยทีเดียวนะครับ สำหรับที่นี่นะครับ น้องพีทไปไหนครับ ก็ ขึ้นมุมนี้นะครับระวังลื่นนะครับ อ่าไม่ลื่นแล้วเนาะ นี่ฮะสำหรับเรือโจรสลัดนะครับของเล่นใหม่ของสวนสยามนะครับ
มามา ตีเท้าตีเท้า <laughs> เย้
หาแรงๆเลย แล้วผ่านกล้องไป มันแน่นมันแน่นอยู่ มันแน่นไม่รู้ หาแรงๆสิ หาไม่ได้มาแล้ว เอาพนายอ่ะ เอาพนายหลับไปอีกแล้ว อะไรพี่ไปแล้ว ดูหมาสิบ๊ายบายหมาเลย อืม
เด็กน้อยเล่นน้ำหมดพลังค่ะ มาเติมพลังใช่ไหมคะ อร่อยไหมคะ โอ้ยอร่อยมาก อืม อุ้ยไปไหนแล้ว
ก็หมวดวินเทจของพี่มันด้วยใส่ด้วยพัด
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ คือ ตอนนี้สวนสยามเงียบมากนะคะ น้องพีชก็เหมือนเดิมค่ะ ยังไม่หมดฤทธิ์หมดแรงนะคะ ลากกระเป๋ากลับอีกเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้สวนสยามเหงามาก ไม่มีคนอยู่แล้วนะคะ ทุกคน ทุกคนเตรียมตัวกลับบ้านกันหมดแล้วนะคะ เรียกได้ว่าอยู่จน สวนสยามปิดเลยนะคะวันนี้ ไหวไหมคะ ไหวไหมคะ ให้หม่าม้าช่วยไหมคะ ไหวเหรอคะ ยังมีมีมีแรงอยู่ใช่ไหม ใช่ไหมคะ นี่สรุปว่าน้องพีก็ขึ้นรถรถไฟใช่ไหม กลับขึ้นไปตรง
ไม่ได้
เหรอ มันไม่ใช่รถไฟหรอ มันเหมือนรถไฟเลยนะ นี่ก็นี่เดี๋ยวเราจะกลับขึ้นไปไงคะ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ
อ่าตกลงไปหรือ ตกลงไปหรือ
นะคะ <laughs> นี่อุ้ยตุ๊บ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 สนุกจังเลย นี่มันบังเนี่ย นิดนึง นั่งจักรยาน เนี่ยพีทบ้านผีสิงที่พีทเคยเข้ากับป๊าป๊าจำได้ปะ จำได้ไหมจำได้ ตรงเนี้ยพีทเคยเข้าเลยแหละ อุ้ยพีทดูดิ
มีน้ำใจ
เออมีน้ำลาย
เดี๋ยวเราจะไปซื้อพี่เสือนี้ไงที่ป้าอยากได้ ใช่ป่ะพีทพีทบอกว่าจะพาป้าไปซื้อไง
เนาะ
อืม
ก็นอนก่อนเด็
ฮะ
ก็นอนก่อนเด็
ต้องลงก่อนก็เดี๋ยวเขาจอดแล้วเราก็ไปซื้อเพราะว่า อ่าของอ่ะ มันจะอยู่ตรงข้างหน้าไง
ตัวแมวเหรออ่ะหยิบเลย
เอาแมวเหรอ โอเค น้องพีชก็
ป๊าป๊าตัวเสือนะ
ว่าน้องพีชก็จะซื้อของที่ระลึกนะคะ ของแฟนคลับสวนสยามตัวจริง
พี่ต้องคิดก่อน
นี่ค่ะ น้องพีชก็ได้ของที่ระลึกนะคะ จากสวนสยามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไหนเอามาโชว์ท่านผู้ชมสิคะ ไหนชูซิชูซิมันตัวอะไรคะ โอเคหาไปตรงไหนคะ อ๋อ จะไปจะไปถ่ายกับมอสคอตด้วยเหรอคะ หรือยังไงคะ เอ้ย อ๋อ ให้มันเหมือนกัน
เป็นจุดเดือด
ใช่ ของเขาไม่ใช่ตรงนู้น
อ่า แล้วพีทล่ะ พีทตรงไหน เป็นตรงไหนคะ อ๋อ เป็นแมว เหมือนไหม เหมือนไหม โอเค เหมือนเลย โอ้ เท่มาก อ้าว แล้วป๊าป๊าล่ะ เอาพับ งั้นพี่ พี่แมวไปหาเสือหน่อยเร็วๆ ไปเร็วๆ เร็ววิ่งตามไปเลย วิ่งไปหาเสือหน่อย ว้าย วิ่งไปหาเสือ พี่เสือ พี่เสือ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย